สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ มาทำงานนอกหน่วยครับ วันนี้มีภารกิจช่วยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในการ เตรียมการหรือเตรียมสถานที่เตรียมการรับเสด็จกรมสมเด็จพระเทพครับ ที่จะเสด็จมาในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้มีภารกิจอะไรทำงานอะไรไปดูกันครับผม บรรยากาศการทำงานวันนี้ครับ นี่การจัดเตรียมสถานที่เตรียมการให้กำลังพลเฝ้ารอรับเสด็จ กรมสมเด็จพระเทพครับ
ใครประจำจุดไหนก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปทำแล้วอยู่กว่าไปทำป้ายยังไม่เสร็จเลย
อ๋อไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ต้องแบ่งไปเยอะมากหรอกเพราะว่าเราต้องไปทำตรงนู้นก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ก็ตามรายชื่อที่บีฟไป
เอาแค่จุดละสองคนพอแล้วครับคุณหมวด
ครับ
เดี๋ยวที่เหลือ
รอตรวจก่อน
อ่า
ครับแต่พรุ่งนี้ต้องขึ้นมาเต็มเลย
ใช่แล้ว
ครับรอตรวจ ก็คือแผนนี้ก็คือ เราจะลงไปนู่นตอน เสด็จกลับนะครับกลับจากนู่น
เออ
ที่จะได้ลงไปนะครับ
เอาขั้นต้นเอาตามนั้นก่อน
ครับ
บ่แม่นเที่ยงมาพี่โย
บ่ รอเสด็จออกเลยเพราะเฮาสิย่างผ่านเราบ่ได้เลย
มันสิไปบ่ได้ครับย่างโค้งพูน
มันสิไปบ่ได้ คันไฟก็พูดแล้ว
ไปทาง ห้อง
จุดรับข้าวที่เขาจะมาส่งเราอ่ะของ
อ่า พี่หมายถึงข้างในนี้ใช่ไหม
ข้างในนี้
ข้างในเนี้ย
กับ ของไอ้โรงหนังอ่ะ
ผมรู้แค่ว่าหมวดโก้อะจะเป็นคนเอาข้าวมาส่ง
นั่นแหละแกจะส่งอยู่ไหนหรือจะมาส่งที่นี่
คือลงนี่ทั้งหมดเลย
โอ้ถ้าลงนี่ก็ดี
ครับแต่เดี๋ยวพี
เราไม่ทันเนี่ย
จ่บ
ค่อยรับในส่วน
นี้เราก็ไปเข้าไปตามห้อง
หมดโก้อยู่ส่วนไหน
ใช่ครับ
ต่างๆฮะ มันก็กบของกองล่างเนี่ย
กบ
ถ้างั้นก็ตามนี้นี่แหละ เราก็รับจากนี่200ก็ไปโรงหนัง
เข้าไป
ที่เหลือก็ไปตามห้องที่เหลือเขาก็ไปแต่ห้องกินน้ำ
โอ้เข้าไปอยู่ในห้องวีตะกร้าสีเหลืองหายไปใบนึง
เห็นบ่ล่ะ
ห้องวี
ดูนี่ดูนี่
ไม่มี
ยัดตรงนี้หมดเลยนะ
เอาดีนะ ชีวิต เดี๋ยวเสร็จงานจะจัดงานเลี้ยงใหญ่อยู่เดี๋ยวจะเบิกเงินครับฟอซีของเขานั่น เบิกเงินครับฟอ สถานที่พักคอยครับ เตรียมการ รอรับเสด็จครับพักคอยให้กับกำลังพล ในทหาร ที่มา ก็รอรับเสด็จในวันพรุ่งนี้ครับ เต็นท์และเก้าอี้ ด้านหลังครับการจัดเตรียมสถานที่บริเวณด้านหลังผมนะครับนี่จัดเก้าอี้จัด โต๊ะเรียบร้อยสวยงามรอ รับภารกิจในวันพรุ่งนี้ ครับนี่ก็ยาวๆไป ครับผม สำหรับการจัดเตรียมสถานที่ ในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปเบื้องต้นแล้วนะครับนี่เห็นไหมเก้าอี้ด้านหลัง โต๊ะเรียบร้อย พบกันคลิปต่อไปครับ อีกพื้นที่โซนหนึ่งครับให้กับเราคนที่รอพักคอย ในวันพรุ่งนี้ในการเตรียมการรับเสด็จครับนี่ยาวไปกำลังพลนั่งคอยพักคอย ทั้งรับประทานอาหารเช้าและรับประทานอาหารกลางวันครับเพื่อ สุดลูกหูลูกตานุ่นครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่ง เตรียมสถานที่พักคอย นะครับ กำลังพลที่มาเตรียมการรอรับเสด็จในวันพรุ่งนี้ครับ สมเด็จพระเทพนี่ยาวไปเก้าอี้นั่งกินกาแฟกินอะไรรอครับผม